ถ้าเราไม่เห็นหรือไม่ได้ยิน มันจะเกิดอะไรขึ้น ลองมาตามกันดูค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะชวนคุณครูมาทำกิจกรรมไม่เห็นไม่ได้ยินนะคะ กิจกรรมนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้นักเรียนของเรานะคะ ได้เห็นถึงความสำคัญของตาและหูว่ามีความสำคัญอย่างไร ขั้นที่ 1 ค่ะ กิจกรรมเริ่มต้นเราจะเริ่มด้วยภาพนะคะ ภาพอาจจะเป็นภาพอะไรก็ได้แล้วแต่ที่จะทำให้นักเรียนกระตุกความรู้สึกของนักเรียนว่า การเห็นคนตาบอดเป็นอย่างไรนะคะ หรือนักเรียนเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนรู้สึกอย่างไรนะคะ มันมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งคำถามจะอิสระสำหรับคุณครูพอสมควรในส่วนนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะแนะนำเรื่องอุปกรณ์ คุณครูจะต้องแนะนำอุปกรณ์กับนักเรียนก่อน อย่าเพิ่งรีบแจก ตัวนี้สำคัญมาก ถ้าคุณครูรีบแจกอุปกรณ์ แปลว่านักเรียนจะไม่สนใจคุณครูค่ะ อันนี้ข้อพึงระวัง เราจะมีไม้กั้นลูกโป่ง มีผ้าปิดตา แล้วก็ที่อุดหูนะคะกันเสียง แล้วอีกอันนึงก็คือจะเป็นกล่องหรือเป็นหม้อก็แล้วแต่คุณครูจะประยุกต์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ คุณครูก็ชวนนักเรียนเล่นเกมปริศนาฮาเฮ โดยให้ตัวแทนกลุ่มออกมาที่จะใบ้คำนะคะ โดยห้ามใช้เสียง ทำท่าทางได้เพียงอย่างเดียวนะคะ เราจะมีบัตรคำเหล่านี้ให้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะชวนเด็กๆ เล่นเกมปิดตาตีกล่องหรือปิดตาตีหม้อนี่แหละค่ะนะคะ โดยให้ผู้เล่นหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนของกลุ่มออกมาเพื่อปิดตานะคะ ปิดตานี้เลยค่ะ เมื่อปิดตาเสร็จแล้วนะคะ สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มจะคอยบอกทางนะคะ ช่วยกันบอกทาง เพื่อให้ผู้ที่ปิดตาถือไม้ก้านลูกโป่งเนี่ยไปตีกล่องให้ถูก นี่เป็นรอบที่ 1 ค่ะ รอบที่ 2 เราจะให้ผู้เรียนวางแผนกันนะคะ รอบนี้ ผู้ปิดตาจะไม่ได้ยินเสียงด้วยนั้นเด็กจะต้องวางแผนกันว่าจะบอกทางเพื่อนอย่างไรเพื่อให้ไปตีกล่องให้ได้ โดยผู้ปิดตานะคะ ผู้ปิดตาถือไม้นะคะ ไปตีกล่อง แล้วมีเพื่อนอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตนะคะ สังเกตนะคะ เพื่อนจะบอกเราว่าจะไปทางไหนนะคะ โดยเขาใช้สัญญาณมือนะคะ ในการแตะสัมผัสนะคะ เดินไปซ้ายหรือไปขวา หรือจะเดินข้างหน้าก็แล้วแต่นะคะ ที่จะตกลงกันภายในกลุ่มค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทั้งหมดแล้วนะคะ คุณครูชวนนักเรียนต่อไปค่ะว่า การสรุปผลการทดลองเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นักเรียนได้เรียนรู้อะไร นักเรียนวางแผนอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญคุณครูจะต้องเชื่อมโยงไปสู่การทำกิจกรรมของเราเพื่อพิสูจน์ให้นักเรียนได้เห็นว่า ตาและหูของเราสำคัญอย่างไรค่ะ